สวัสดีครับ มื้อนี้วันที่สิบหกมื้อเลขออกครับมื้อนี้มื้อหวยออกครับ สำหรับผู้ใครมีโชคมีลาภครับมื้อนี้อ่าก็เสี่ยงโชคครับมื้อนี้ สำหรับทีมงานเฮาครับมื้อนี้ก็ มาออกงานแล้วครับขุดสาใหญ่อยู่บ้านนุ่นแค้น ตำบลตบหูอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีครับ ทีมงานเฮาก็มาทั้งหมดด้วยกัน แปดคันครับมื้อนี้ ประกอบด้วย สั้นนี่สอง สองศูนย์หาหนึ่งขั้นครับ หลิวกงหลิวกงสองขั้นครับ ซุปเปอร์เอ็กเอ็มสามขั้นครับ แคทหนึ่งขั้นฮิตาชิอีกหนึ่งขั้นครับรวมแล้วเป็น แปดขั้นครับ ความสาเฮากับความเลิก สองเมตรครับพร้อม slope ใส่คู่ เป็นสี่เมตรครับ กว้างความกว้างกะสี่สิบครับยาวร้อยยี่สิบ หนาฝนครับช่วงนี้กะที่เร่งครับให้มันแล้วก่อนฝนครับ คาดว่านาสิ บ่เกินสามมื้อครับที่ให้แล้วเสร็จครับ ในสาหน่วยนี้ครับ มามาติดตามครับว่า เฮาสิแล้วก่อนฝนบ่ครับเฮาสิเร่ง เร่งให้มันแล้วก่อนฝนเพราะว่าเพิ่นว่าพายุสิเข้าวันที่สิบเจ็ดฮอดวันที่ยี่สิบครับ เอาก็สิมาเอาใจซอยทีมงานนะครับว่า สิทำงานแข่งกับฝนพายุได้บ่ครับว่าภารกิจเฮาสิแล้วก่อน ฝนบ่ครับ เอาคลิปนี้ก็ เอาไว้ซ้ำนี้ครับแล้วคลิปหน้าเฮาจังมาอัปเดตกันใหม่ครับว่า สิคืบหน้าฮอดไสครับ สำหรับคลิปนี้ก็ท้ายคลิปก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ ให้นำนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ